ลีไวยากรณ์เบื้องต้นสำหรับชั้นประโยคหนึ่งสองหรือสำหรับนักเรียนใหม่ คำว่าบาลีไวยากรณ์ อันนี้ก็แยกออกเป็นสองคำคือคำว่า บาลีกับคำว่าไวยากรณ์ถ้าเกิดแยกเป็น อ่านี่คือแยกแบบที่มองเห็นเป็นภาษาไทยถ้าแยกแบบที่มองเป็นภาษาบาลีก็เป็น มีคำว่าบาลี กับไวยากรณัง คำว่าบาลีหรือปาลิมีความหมายหรือแปลว่าอะไรก็มีความหมายหรือแปลว่า ภาษาอารักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ พระพุทธพจน์ในที่นี้ก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเรารวมเรียกว่าพระไตรปิฎก คำว่าภาษาในที่นี้อ่าก็คือภาษามคธนั่นเองฉะนั้นภาษามคธ ก็คือภาษาที่รักษาไว้ซึ่งคำสั่งสอนของพระเจ้าคือพระไตรปิฎก เราจึงเรียกว่ารวมเรียกว่าภาษา บาลีฉะนั้นภาษาบาลีก็คือภาษามคธภาษามคธก็คือภาษาที่ รักษาไว้ซึ่งคำสั่งสอนของพระเจ้าก็คือพระไตรปิฎก ส่วนคำว่าไวยากรณังหรือคำว่า ไวยากรณ์ ก็มีความหมายหรือแปลว่า ปกรณ์อันกระทำให้แจ้งหรือ เครื่องมือตำรับตำรา ที่ทำให้สาที่ทำให้เราสามารถไปแปลหรือเข้าใจ ภาษาบาลีได้ ฉะนั้นรวมคำสองคำเข้าด้วยกันคือคำว่า บาลีไวยากรณังหรือคำว่าบาลีไวยากรณ์ก็จะมีความหมายหรือแปลว่า ปกรณ์อันกระทำให้แจ้งภาษาอารักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ หรือตำรับตำราหรือเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถทำให้เราแปลหรือเข้าใจ ภาษามคธ ที่ ใช้สำหรับ รักษาคำสั่งสอนของพระเจ้าคือพระไตรปิฎกได้ คัมภีร์บาลีไวยากรณ์ก็มีอยู่ด้วยกันสามสาย สายที่หนึ่งก็คือคัมภีร์กัจจยนะ หรือคัมภีร์สายกัจจยนะอันนี้ก็เป็นของอินเดีย สองคัมภีร์โมคคัลลานะ และคัมภีร์สายโมคคัลลานะอันนี้คือเป็นของลังกา สามคัมภีร์สัตนิติ และคัมภีร์สายสัตนิตินี่คือของพม่า ฉะนั้นคัมภีร์บาลีไวยากรณ์ที่เราเห็นกันทั่วๆไปก็จะมีอยู่สามสาย ซึ่ง เราเรียกว่าเป็นบาลีใหญ่ ซึ่ง กว่าจะเรียนจบสามสายหรือสายใดสายหนึ่ง เราก็ใช้เวลามากมาย ซึ่งนักเรียนสมัยใหม่นี้ ไม่บางครั้งก็ไม่ชอบเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะ ต้องการจะรู้เร็วและแปลได้เลยก็ ต้องไปศึกษาสามสายนี้อย่าง อย่างเรียกว่าอะไรอย่างไม่ย่อท้อแต่ว่ามันก็ยากลำบากเกินไปในเวลาสั้นๆสามสายนี้มีความแตกต่างกันมากไหมโดยรวมก็ไม่แตกต่างกันมากแต่ว่าก็มีบางสายที่แต่งเพิ่มไปเพื่อทำให้เข้าใจศัพท์บางศัพท์ได้มากขึ้น จากนั้นเวลาเราเรียนสามสายนี้มันใช้เวลานาน ก็จะมีองค์นี้ก็คือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า เป็นพระสังฆราชองค์ที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านก็รวบรวมคัมภีร์สามสายนั้นเอาสิ่งที่ใช้งานมากๆอันไหนที่ใช้บ่อยๆหรือใช้ทั่วไปก็เอามาเป็นสูตร เอามา รวบรวมเป็นเล่มที่เรา ท่องก็คือเป็นเล่มเหลืองๆซึ่งสมัยก่อนเป็นเล่มบางๆสี่เล่มแต่ว่าสมัยนี้เราก็รวบรวมเป็นเล่มเดียวอาจจะเรียกว่าสูตรสมเด็จบาลีไวยากรณ์ของสำนักโน้นสำนักนี้ บาลีไวยากรณ์ก็แบ่งออกเป็นสี่ภาค ก็คือออกเป็นสี่ส่วนมีอะไรบ้างก็คืออักขรวิธี อันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง อักษร ก็จัดเป็นสองคือ สมัญญวิธานก็คือแสดงชื่ออักษรที่เป็นสระและพยัญชนะ พร้อมทั้งฐานกรก็คือ ที่ตั้งที่เกิดของอักขระนั่นเองส่วนสนธิ ก็คือการต่ออักษรที่อยู่ในคำอื่นให้เนื่องเป็นเดียวกันก็คือแสดงการวิธีตัดต่อรวมคำนั่นเอง แล้วก็ สอง วจีวิภาค อันนี้ก็แบ่งคำพูดออกเป็น หกส่วนคืออะไรบ้าง มีนาม อวิยศัพท์ สมาสตัทธิตอักขยะแล้วก็ กิจ สามวรรคยสัมพันธ์อันนี้ก็ว่าด้วยการกและประพันธ์ผูกคำพูดที่แบ่งไว้ในวจีวิภาคให้เข้าเป็นประโยคเดียวกัน ส่วนสี่ก็คือฉันทลักษณะ แสดงวิธีการแต่งฉันคือคาถาที่เป็นวรรณพฤกษ์และ มาตราพฤกษ์ อันดับแรกก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของการเรียนบาลีเราก็มาดูเกี่ยวข้องกับอักขระหรืออักษรของภาษาบาลีก่อนว่ามีอะไรบ้าง อักขระที่ใช้ในภาษาบาลีก็จะมีอยู่สี่สิบเอ็ดตัว ก็จะแบ่งเป็นสองก็คือ สระกับพยัญชนะ สระเราจะมีอยู่แปดตัวคือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ คือจัดเป็นคู่นั่นเองคือมีอยู่สี่คู่แต่ว่าเป็น แปดตัว อา อา อี อี อู อู เอ โอ ส่วนพยัญชนะ เราก็มีอยู่ สามสิบสามตัว เพราะฉะนั้นพยัญชนะเรามีอยู่สามสิบสามตัวสระเรามีอยู่แปดตัว สามสิบสามตัวมีอะไรบ้างในสามสิบสามตัวนั้นเราก็จะแบ่งเป็นสองวรรคก็คืออ่า พยัญชนะ ที่ชื่อ วรรคก็จะมีอยู่ ยี่สิบห้าตัว ก็คือ ใน ยี่สิบห้าตัวเนี่ยอ่าเราก็จะแบ่งเป็นห้าวรรคคือวรรคหนึ่งจะมีอยู่ห้าตัวรวมเป็นห้าวรรคก็มีอะไรบ้าง วรรคแรกก็คือกะวรรคก็มี กะ ขะ คะคะงะ คือกอไก่ขอไข่ คอควายคอระฆังงองูเราเรียกเราอ่านว่ากะ ขะ คะคะงะ อ่าเราเรียกว่ากะวรรคคือเอาตัวแรกเป็นชื่อของวรรค แล้วก็ วรรคต่อมาคือจะวรรคก็มีอะไรบ้างก็มีจะ ชะ ชะ ชะยะ เอาตัวแรกเป็นตัวเรียกชื่อวรรคคือเรียกว่าจะวรรค ต่อมา ตา ทะ อันนี้คือตาทะดะทะนะ จากนั้นคือทอบันโทเราจะอ่านเหมือนเป็น เป็นดอเด็กก็คือตาทะดะทะนะ อันนี้ก็เรียกว่าตาวรรคคือเอาตัวแรกเป็นชื่อของวรรค ต่อมาก็ ตาทะพัฒนะ อันนี้เราก็เรียกว่าตะวรรค ต่อมา วรรคสุดท้ายของวรรคก็คือปะภะพะพะมะ อันนี้เรียกว่าปะวรรค ฉะนั้นพยัญชนะที่บอกว่ามีสามสิบสามตัวยี่สิบห้าตัวจะเป็นของวรรคเพราะว่ามันเกิดเป็น ในวรรคเดียวกันเราจึงจัดให้เป็น ห้าวรรค ก็มีกะขะคะงะจะฉะชะชยะตะทะ ตะทะดัทนะตะทะทัตนะปะผะพะมะ แล้วก็มีอีกแปดตัวคืออยู่ในส่วนของอวรรค ก็คือ ยะ ระละวะสหละอัง กลมๆตัวนี้เราเรียกว่าอังหรือ นิกหิ รวมแล้วอักขระก็จะมีอยู่ สี่สิบเอ็ดตัว แบ่งเป็นสระ แปดตัวคืออะอา อีอีอูอูเอโอ ส่วนพยัญชนะก็มีอยู่สามสิบสามตัวคือ กะขะคะคะงะ จะฉะชะชะยะ ตะทะดัทนะตะทะทัทนะปะผะพะพะมะแล้วก็ยะระละวะสหละอังฉะนั้นก็นี่คือรวมเรียกว่า อักขระ อักขระคือหมายถึงสระและพยัญชนะ นั่นเอง เราก็มาดูต่อมาคือ วจีวิภาคก็คือ ส่วนแห่ง คำพูด ส่วนแห่งคำพูด ก็คือวจีวิภาคฉะนั้นวจีก็คือคำพูดวิภาคก็คือ ส่วน ส่วนหรือการแบ่งคำพูดนั่นเองฉะนั้นวจีวิภาคคือการแบ่ง คำพูดเป็น ส่วนๆหรือเราเราแปลตามคำมันก็เลยก็ได้วจีวิภาคแปลว่าส่วนแห่งคำพูด ส่วนแห่งคำพูดก็จะแบ่งออกเป็น หก มีอะไรบ้าง มี นามศัพท์ซึ่งเราจะต้องเรียนเป็นแบบแรก ต่อมาก็เป็น อัพยยศัพท์ แล้วก็ อักขยา กิจ สมาสตัทธิต ฉะนั้นวิจีวิภาคคือส่วนแห่งคำพูดอ่าก็คือการแบ่งคำพูดออกเป็นหกส่วนมีหนึ่งนามศัพท์สองอัพยยศัพท์สามอักขยาตสี่กิจห้าสมาสหกตัทธิต แล้วก็มาดูเรื่องนามศัพท์กันเลย คำว่านามศัพท์อ่าเราก็ แยกออกเป็นสองคำคือ นาม กับศัพท์ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็เป็นนามะกับ สัทธะ คำว่านามะหรือนามอันนี้ก็แปลว่าชื่อ ชื่อของใคร ชื่อของคน สัตว์ สถานที่สิ่งของ อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดมา ในโลกนี้ อาจจะเป็นเกิดเป็นธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งที่เราสมมติหรือเรียก ชื่อเรียกขึ้นมามันก็ต้องมีชื่อ อ่าฉะนั้น คำว่านามะก็คือชื่อของสิ่งต่างๆที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อของคนสัตว์สถานที่สิ่งของเป็นต้นที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือสมมติขึ้น ส่วนคำว่าสัทธะ อันนี้ก็แปลว่าเสียงหรือสำเนียง เสียงหรือสำเนียง ฉะนั้นคำว่านามศัพท์ถ้าแปลว่าก็แปลว่าเสียงหรือสำเนียงที่บอกให้รู้ชื่อก็คือเป็นการออกเสียงว่าอ่าอ่าเสียงนี้นะ มันหมายถึงคนอ่าเสียงนี้นะมันหมายถึงสัตว์เสียงนี้นะหมายถึงสถานที่หรือสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดมาในโลกนี้ฉะนั้น คำว่านามศัพท์ก็แปลว่าเสียงหรือสำเนียงที่บอกให้รู้ชื่อ นามศัพท์ก็ยังแบ่งออกเป็นสามมีอะไรบ้างมี นามนาม คุณนามแล้วก็สรรพนามฉะนั้นนามศัพท์ตัวเดียวก็คือเสียงหรือสำเนียงที่บอกให้รู้ถึงชื่อก็ยังแบ่งตัวมันเองออกไปอีกเป็น สามอย่างคือนามนามคุณนามและสรรพนาม นามนามคืออะไร นามนามก็คือนามที่เป็นชื่อของคน สัตว์สถานที่สิ่งของอ่าก็คือเป็นคืออันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้เรียก อ่า เรียกอะไร เรียกนามที่เป็นชื่อของคนสัตว์ที่สิ่งของที่เกิดมาในโลกนี้แหละก็คือเป็นนามนามนั่นเอง นามนามเองมันก็ยังแบ่งออกไปอีกสองก็คือ มันหมายทำไมมันจึงแบ่งเป็นสองก็เพราะว่า มันเป็นนามนามที่เป็น ชื่อเฉพาะหรือนามนามที่เป็นชื่อไม่เฉพาะมันก็เลยต้องแบ่งเป็นสองฉะนั้นที่เป็น ชื่อเฉพาะ กับชื่อไม่เฉพาะภาษาบาลีเราเรียกว่าอะไรฉะนั้นสาธารณนามก็คือนามที่ ทั่วไปนามที่ทั่วไปอันนี้คือไม่เฉพาะ นามที่ทั่วไปคือไม่เฉพาะส่วนอสาธารณามนามที่ไม่ทั่วไปอันนี้จะเป็นชื่อเฉพาะก็คือสิ่งไหนที่มีอันเดียวสิ่งเดียวในโลกอ่า หรือมีคนนี้ชื่อนี้เท่านั้น ไม่ใช่คนอื่นก็คือเป็นสิ่งที่อ่า เฉพาะ ก็คือไม่ทั่วไป อย่างเช่น นามนามที่ทั่วไปก็คือไม่เป็นชื่อเฉพาะคือไม่เจาะจงมีอะไรบ้างเช่นคำว่านครังเมือง มนุษโสมนุษย์ประเทศโสประเทศ อย่างเงี้ย เป็นคำกลางๆที่ไม่ได้เจาะจงคือเป็นคำกลางๆคือเมืองก็เมืองทั่วไปไม่ได้หมายถึงว่าเมืองชื่อนั้นเมืองชื่อนี้อันนี้ก็เป็นมนุษย์ทั่วไป ไม่ใช่มนุษย์อีกคนนั้นมนุษย์คนนี้หรือประเทศก็เป็นประเทศทั่วไปเป็นคำกลางๆไม่ใช่ประเทศชื่อนู้นประเทศชื่อนี้ อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นสาธารณาม คือนามที่ทั่วไป นามที่ทั่วไป ไม่ เจาะจงนามที่ทั่วไปไม่เจาะจง ส่วนอสาธารณามก็ได้แก่นามที่ไม่ทั่วไป คือเป็นนามที่เจาะจงนั่นเองเช่น พาราณสีเนี่ยเมืองชื่อว่าพาราณสีถ้าเป็นคำว่าเมืองเฉยๆเห็นไหมมันจะเป็นสาธารณามหรือเกิดเมืองนั้นมีชื่อ อ่ามันก็เลยเป็นเมืองที่ไม่ทั่วไปก็จัดเป็นอสาธารณาม หรือพิมพิสาโรพระราชาพระนามว่าพิมพิสาร อันเนี้ย ก็ เป็นนามที่เจาะจงไม่ทั่วไปเพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารก็จะมีอยู่แค่คนเดียวในยุคนั้นๆอ่าแต่ถ้าเกิดคำว่าพระราชาเฉยๆคำว่าพระราชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนามที่ทั่วไปอ่า หรือ คำว่าสยามะประเทศโสคือประเทศสยามหรือประเทศไทยอันนี้ก็เป็นอสาธารณามคือเป็นนามที่ไม่ทั่วไป หรือ เกิดเราบอกว่าประเทศประเทศเฉยๆอย่างนี้ก็เป็นสาธารณามคือนาม ทั่วไปเป็นต้น เราลองมาทดสอบดูว่าเราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับ นามนามที่เป็นสาธารณนามกับอสาธารณนามหรือไม่เช่นคำว่ายักษ์โขยักษ์ อันเนี้ยเป็น นามนามประเภทไหน ถ้าเป็นยักษ์ก็เป็นยักษ์ทั่วไปอันนี้ก็เป็นสาธารณนาม ถ้าพิมพิสารราชาพระราชาพระนามว่าพิมพิสาร อันนี้เราจะมองว่าเป็น นามนาม ชนิดไหน ฉะนั้นพระราชาพระนามว่าพิมพิสารก็จะมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น ฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นอสาธารณนามถ้าเกิดเป็นพระราชาเฉยๆอันนี้ก็แปลว่ามีได้ทุกเมืองอันนั้นก็จะเป็นสาธารณนาม คำว่าถีช้างอย่างเงี้ยก็เป็นช้างทั่วๆไปอันนี้ก็เป็นสาธารณนามแต่เกิดช้างนั้นมันเป็นช้างมีชื่อว่าช้างชื่อนั้นชื่อนี้ อันนั้นก็จะเป็นอสาธารณนามได้ นครางเมืองนะเมืองก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นเมืองอะไรอันนี้ก็เป็นสาธารณนาม หรือถ้าเป็น สารีบุตโตเนี่ย พระสารีบุตรหรือพระเถระชื่อว่าสารีบุตรพระสารีบุตรก็มีองค์เดียวเท่านั้นอันนี้ก็ต้องเป็นอสาธารณนาม